ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูในส่วนของเครือกล้วยหอมทองนะครับ อันนี้จะเป็นต้นกล้วยหอมทองสายพันธุ์ปทุมนะครับ ที่ทำการปลูกไว้นะครับนี่ ปัจจุบันนี้ก็อายุอยู่ที่ประมาณ 11 เดือนกว่าๆแล้วนะครับนี่ ต้นจะค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับผม ซึ่งมันก็เริ่มออกปีเนาะ ออกปีตั้งแต่เดือน 10 นะครับ ตั้งแต่ปลูกได้ประมาณ 10 เดือนนะครับ 10 เดือนกว่าๆก็เริ่มออกปีนะครับ ซึ่งมันจะออกช้าหน่อยนะครับกล้วยที่ผมปลูกเนี่ย เนื่องจากว่าช่วงแรกผมอาจจะไม่ได้ดูแลเต็มที่นะครับทำให้ในส่วนของ ปีหรือว่าเครือกล้วยเนี่ยมันออกไม่ตามอายุที่มันต้องการนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย กล้วยหอมทองนะครับ ถ้าปลูกแบบสมบูรณ์จริงๆเลยเนี่ย ประมาณเดือนที่ 6 เดือนที่ 5 ที่ 6 เนี่ยมันก็เริ่มออกปีแล้วนะครับ น่าจะไม่เกินเดือนที่ 8 เนี่ยมันต้องออกปีนะครับ แต่อันนี้มันออกมาเดือน 10 เลยนะครับ ซึ่งอาจจะมีผลในเรื่องของหน่อกล้วยที่เอามาเนี่ยอาจจะไม่สมบูรณ์ การดูแลไม่สมบูรณ์ แล้วก็การดูแลอาจจะไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับนี่ ไอ้ตัวนี้นะครับเป็นเครือกล้วยนะครับที่ออกมานะครับ ตั้งแต่วันที่ออกปีมาแล้วนี่ อันนี้ผมก็จะจดบันทึกไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่ ปัจจุบันนี้ก็อายุตั้งแต่ออกใบธงเลยนะ นับมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 53 วันนะครับนี่ 53 วันผลก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยครับ นี่อวบใหญ่เลย นี่ผลยาวแล้วแต่ยังเรียวอยู่นะครับ ยังไม่อ้วนนะครับ อันนี้ก็เพิ่งอายุได้ 53 วันนะครับ ผมก็ทำการตัดปีไปตั้งแต่อายุประมาณ 13 วันนะครับ ทีนี้เราก็จะมานับเลย จากวันที่ตัดปีนะครับ หรือนับจากวันที่มันออกใบธงก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะนับจากวันที่มันตัดปีนะครับ ก็เราจะตัดอยู่ที่ประมาณ 80 หรือ 90% เนาะเราไม่ได้ส่งออกนะครับ อันนี้เราจะปลูกเพื่อไว้กินเอง เราก็จะให้มันสุกอยู่ที่ประมาณ 90% นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เนื้อหรือว่าโครงสร้างของกล้วยเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วนะครับ เรามาบ่มเพียงอีกแค่ไม่กี่วันนะครับ ประมาณ 4-5 วันเนี่ยมันก็จะสุกทำให้เรารับประทานได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ อายุกล้วยตั้งแต่ออกใบธงมาเลยเนี่ยจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 90-110 วันนะครับ ตั้งแต่ออกใบธงมาเลย แต่ถ้านับจากที่เราตัดปี ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80-90 วันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่ตัดปีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของการดูแลด้วยนะครับ โดยหลักๆเลยเราจะดูจากผลนะครับ ขนาดของผล ก็ดูของเหลี่ยมนะครับ เหลี่ยมแบบนี้นี่ด้านข้าง เหลี่ยมผลกลมผลอ้วนใหญ่แล้วก็เหลี่ยมไม่มีนะครับ เราก็จะทำการตัดได้นะครับ แต่ลักษณะอย่างนี้ก็คือ ผลยังเรียวเล็กอยู่นะครับนี่แล้วก็เหลี่ยมยังเยอะอยู่นะครับนี่เป็นเหลี่ยมเยอะเลยแล้วก็ผลยังเรียวเล็กอยู่ยังไม่อวบอ้วนนะครับ เราก็จะไม่ทำการตัดนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับ อย่าให้มันแก่เกินไปมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ผลกล้วยมันจะแตกนะครับเนี่ยมันจะแตกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ